จะสอบ MU GRAD หรือ MU GRAD Plus ดี สิ่งนี้นะคะเป็นคำถามที่ก็เจอท่านที่ direct message เข้ามาถามพี่นะคะเขาใช้ว่าพี่ละกันนะคะ ในเรื่องของการสอบ MU GRAD หรือ MU GRAD Plus นะคะ ก็จะเป็น requirement ในเรื่องของคะแนนภาษาอังกฤษนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะใช้เรียนในเรื่องของระดับบัณฑิตศึกษานะคะ นั่นก็คือปริญญาโทปริญญาเอกของอมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ซึ่งในเกณฑ์เข้าไปเนี่ยนะคะในการสอบเข้าไปเพื่อที่จะได้คุณสมบัติในการสมัครเรียนก็จะต้องมีเกณฑ์ภาษานะคะ อย่างน้อย สี่สิบ คะแนนของ MU GRAD หรือ MU GRAD Plus นะคะ แต่ว่าในเกณฑ์ที่เราจะจบสำเร็จการศึกษาออกมาได้นะคะ เราก็จะต้องมีเกณฑ์คะแนนขั้นต่ำภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งจะต้องประกอบด้วย เป็นคะแนนที่มี part speaking ด้วยนั่นก็คือ MU GRAD Plus นะคะ ซึ่งจะต้อง เจ็ดสิบ คะแนนในระดับปริญญาโทและ เก้าสิบ คะแนนในระดับปริญญาเอกนะคะ หรือหากคะแนนไม่ถึงตรงนี้นะคะ ก็คือจะต้องเรียนเพิ่มเติมนะคะใน วิชาภาษาอังกฤษนะคะ เรียกว่า Grid Course นะคะ ทีนี้คำถามตอบคำถามก็คือว่าแล้วนะคะน้องๆนะคะ พี่ๆน้องๆจะเลือกสอบ MU GRAD หรือ MU GRAD Plus ดีนะคะ สิ่งที่จะต้องทำความเข้าใจเลยอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือทักษะในการสอบที่ต่างกันของ MU GRAD และ MU GRAD Plus นะคะ โดยที่ทักษะในการสอบ MU GRAD Plus ก็จะมีอ่าหนึ่งคือ listening สองก็คือในเรื่องของ reading สามก็คือในเรื่องของ grammar และ สี่ ก็คือ writing อันนี้คือ MU GRAD เฉยๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามี part speaking มาด้วยอันนี้ก็คือสามารถที่จะสอบในครั้งเดียวเรียกว่า MU GRAD Plus หรือสามารถสอบแยกกันก็ได้นะคะ อย่างที่บอกไปแล้วในตอนต้นนะคะว่าคะแนนที่ขาออกมามันจะต้องมีในเรื่องของ part speaking ด้วยดังนั้นในเรื่องของคะแนน speaking จึงต้องมีนะคะ ถ้าแนะนำนะคะก็แนะนำในการสอบครั้งแรกก็คือจะต้องมีในเรื่องของการสอบ MU GRAD Plus ก่อนลองสนามเตรียมตัวไปเลยค่ะ ให้ครบ สี่ ทักษะนะคะ ตามที่บอกไปนะคะ แล้วก็ดูคะแนนว่าคะแนนของเราอ่ะได้ระดับที่เท่าไหร่ คือถ้าผ่านแค่ สี่สิบ คือเข้าไปได้แล้วค่ะ แล้วก็เราก็จะยังมีในเรื่องของอาช่วงเวลาในการพัฒนาตัวเองอาจจะไปสอบซ้ำก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะไป ลงเรียนเมื่อตอนที่เราเข้าไปเป็นนักศึกษาแล้วก็ได้เช่นกันนะคะ ซึ่งการลงเรียนก็มีประโยชน์นะคะ เพราะว่าเป็นส่วนที่ทำให้เราได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้พัฒนาตัวเอง เพียงแต่ในการลงเรียนเนี่ยก็จะต้องเสียค่าหน่วยกิตนะคะจำนวนรายวิชาก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ตามคะแนนที่เราได้ อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งนะคะ ส่วนประเด็นที่สองนะคะก็คือในเรื่องของการเตรียมตัวสอบ ซึ่งเอ๊ะเราควรจะเตรียมแยกแต่ละครั้ง เพราะว่าจะสอบแค่ MU GRAD ก่อนนะคะ คือจะสอบแค่สามทักษะก่อน แล้วค่อยมาเตรียมตัวเรื่อง speaking ได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าได้อย่างแรกในการลองวัดผลตัวเองก็จะดีกว่า แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่พี่เห็นว่าน่าจะเป็นส่วนที่ อาจจะ อ่ามีประโยชน์เล็กๆ น้อยๆสำหรับในมุมมองของตัวพี่เองนะ คือพี่เนี่ยจะชอบสอบ MU GRAD Plus มากกว่าเพื่อ อะไร เพราะว่าเวลาสอบใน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  part writing อะค่ะ ที่เราสอบตอนตอนเช้าอะถ้าเราสอบ MU GRAD เฉยๆอะแล้วเวลาตอนที่เราต้องเขียน writing แล้วแบบว่าเออในห้องรวมใหญ่ซึ่งมันจะสอบ รวมกับผู้อื่นอะเวลาพิมพ์มันจะแบบเสียสมาธิ เพราะว่ามันจะมีเสียงเคาะเสียงพิมพ์ของคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นก็คือสำหรับส่วนตัวคือชอบสอบ MU GRAD Plus มากกว่า แล้วก็เวลาสอบอทั้ง สี่ ทักษะร่วมกันในคราวเดียวมันก็จะเสร็จในวันเดียวรวมถึงราคามันก็จะลดลงมาอีก ห้าร้อย บาทนะคะ จากปกติถ้าเกิดว่าแบบเราสอบแยกใช่ไหม MU GRAD เฉยๆ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็สอบ speaking อีก สองพันห้าร้อย บาท รวมมันจะเป็นเอ่อสี่พัน เนาะแต่ว่าถ้าสอบทีเดียวก็คือจ่าย สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็ลองเลือกดูตามที่เราสะดวกได้เลยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมที่กด subscribe นะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปอื่นๆให้เรื่อยๆสำหรับท่านที่ inbox เข้ามาก็ ได้เลยนะคะ ทยอยตอบให้นะคะ ที่เพจอาจารย์พยาบาลนะคะ หรือสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้นี้ด้วยก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วพี่จะมาตอบให้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ